สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้จะมาสอนการตั้งค่านะครับ เปิดให้ระบบเนี่ยแอป Facebook นะเพื่อนๆอัปเดตเวอร์ชันอัตโนมัตินะครับของใครเนี่ยที่ใช้เวอร์ชันเก่าอยู่นะ ไม่รู้นะครับว่าเราใช้เวอร์ชันอะไรใช่ไหมฮะ นะครับ แล้วเวลาระบบเนี่ยนะครับแอปเนี่ยมีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่มีการเพิ่มเมนูเพิ่มอะไรให้เรานะเพื่อนเราจะไม่ได้นะถ้าแอปของเรายังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ากดตรงไหนนะครับ ในการเปิดให้แอป Facebook อัปเดตอัตโนมัติ เราไม่ต้องไปอัปเดตที่ Play Store นะครับ บางคนทำไม่เป็นนะครับ ดูคลิปนี้เลยเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ไปเปิดให้มันอัปเดตอัตโนมัติ โอเคนะครับ ไปดูกันเลย
ครับเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวเรานะครับจะมาเริ่มต้นจากการ กดนะฮะตั้งค่าในเพจก่อนนะเพื่อนๆเริ่มจากเพจนะครับ เดี๋ยวผมนะฮะบอกนะฮะการตั้งค่าในเพจเสร็จปุ๊บเราจะไปตั้งค่าใน Facebook ส่วนตัวหรือโปรไฟล์นะครับเริ่มจากเพจก่อน ให้เพื่อนๆมาอยู่หน้านี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ แล้วก็มากดที่เมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็มาเลือกการตั้งค่าครับ คลิกเข้ามานะฮะ จากนั้นนะครับมาคลิกที่การตั้งค่าคลิกเข้ามาเลย ให้เพื่อนๆนะครับมาเลือกเมนู อยู่ไหนเอ่ย สื่อและผู้ติดต่อนะครับ สื่อและผู้ติดต่อคลิกเข้ามาเลย นี่จากนั้นเราจะเห็นการอัปเดตแอป นี่เพื่อนๆนี่เข้าอันนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่นะฮะถ้าของใครยังปิดอยู่นะครับ ก็กดเปิดให้มันขึ้นสีฟ้าสีอย่างนี้นะเพื่อนๆนะครับโอเคนะครับต่อไปเราไปดูของ Facebook ส่วนตัวนะฮะ ครับอันนี้จะเป็น Facebook ส่วนตัวของผมนะครับเพื่อนๆนะฮะให้เพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างเหมือนเพจเลยนะครับ จากนั้นนะครับมาเลือกเมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ คลิกเข้าไปนะฮะ จากนั้นให้เพื่อนๆมาเลือกเมนูการตั้งค่านะครับ คลิกเข้าไป ให้เพื่อนเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นนะฮะมาดูนะครับ นี่เพื่อนๆเลือกคำว่าสื่อนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นเพื่อนเลื่อนหานะครับคำว่าการอัปเดต แอปนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคลิกเข้าไปนะครับ นี่เพื่อนๆของใครยังไม่เปิดนะครับ เปิดด้วยนะครับ มี 2 จุดจุดที่ 1 จุดที่2นะครับ เพื่อนๆเปิดด้วยโอเคนะครับ